Good Morning Strategy สวัสดียามเช้าครับ เมื่อไม่นานนี้เราก็เพิ่งคุยกันไปนะครับ เรื่องที่ Anthropic เอ ไอ นะครับ ที่มี เอ ไอ ชื่อว่า Claude เนี่ย ที่เพิ่งเปิดตัวเครื่องมือช่วยในการเขียนโปรแกรมนะที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเล่นเอาปั่นป่วนเลย เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าซอฟต์แวร์ที่เป็นธุรกิจกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะหายไปเลยนะฮะเพราะว่าคนไม่จำเป็นต้องไปซื้อซอฟต์แวร์แล้ว แต่สามารถใช้ Agentic เอ ไอ เนี่ยนะครับในการสั่งการทำงานต่างๆ ได้ด้วยภาษามนุษย์ นั่นก็เป็นผลกระทบนะครับของความก้าวหน้าด้าน เอ ไอ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ ChatGPT บ้างนะคราวนี้อาจจะไม่ได้ใหม่สักเท่าไหร่นะครับ จริงๆ ChatGPT เปิดตัวเรื่องนี้มาได้สักประมาณเดือนกว่าละ แต่ไม่นานมานี้นะครับเพิ่งมาลงใน Wall Street Journal นะครับ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่มีนัยยะสำคัญในพัฒนาการของ เอ ไอ และอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจบางธุรกิจเลย นั่นก็คือเรื่องของ ChatGPT Health เป็น เอ ไอ นะครับเพื่อสุขภาพของทุกคนโดยเฉพาะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT ถือว่าเป็น เอ ไอ ที่ถูกใช้กันเยอะที่สุดในโลกละนะครับ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยครับมันเกิดจากการที่ OpenAI เนี่ยเขามาสังเกตนะครับดูว่าคำถามที่คนถาม ChatGPT จำนวนมากเลยเนี่ยมันคือเรื่องอะไร ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพ ตรงนี้ทุกคนเริ่มเห็นอะไรไหมครับว่าเนี่ยครับมันคือเรื่องของ data driven strategy แทนที่ OpenAI จะใช้แค่นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็นั่งทำการพัฒนาโมเดลที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาใช้เรื่องของ data driven ด้วยก็คือดูจากคำถาม แล้วก็รู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่คนสนใจ ก็เลยมาทำการพัฒนากลายเป็น ChatGPT นะครับ เป็น เอ ไอ ที่จะช่วยตอบคำถามด้านสุขภาพ แต่ที่มันน่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นครับ ก็คือว่าไอ้ตัว ChatGPT Health เนี่ยนะครับ มันสามารถให้เราอัปโหลดข้อมูลส่วนตัวได้ แต่ในวงเล็บนะครับ เขาดูแลเรื่อง Security ให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ รับรองว่าข้อมูลเหล่านี้จะไม่ถูกนำไปเปิดเผย ข้อมูลเหล่านี้จะไม่ถูกนำไปใช้ในการเทรน เอ ไอ นะครับ และข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นข้อมูลของพวกเราอย่างเต็มที่ เราสามารถที่จะถอดข้อมูลออกมาก็ได้ ยกเลิกข้อมูลก็ได้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างดีทีเดียว คราวนี้การอัปโหลดข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันช่วยอะไร มันช่วยให้ เอ ไอ รู้จักเราครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย เอ ไอ เป็น Large Language Model นั่นหมายความว่าเขาดึงข้อมูลสารพัดอย่างเลยครับที่เป็น Public Information อยู่ในโลกนี้ แล้วก็มาตอบคำถามให้กับเรา ดังนั้นคำตอบที่ออกมาเนี่ยครับ มันเกิดจากการประมวลผลในเชิงสถิติ ของข้อมูลจำนวนมากที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่ละคนเนี่ยเรามีความเฉพาะตัวมากๆ ดังนั้นคำตอบที่เราต้องการเนี่ยมันควรจะ relate กับสิ่งที่เราเป็นมากกว่า general answer ที่มันคือค่าเฉลี่ยของคำตอบส่วนใหญ่ในโลก ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยเริ่มมีความน่าสนใจละว่า เอ ไอ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตอบคำถามจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เขามี แต่เขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเราแล้วนะครับ ถามว่าตอนนี้นะครับพวก use case เนี่ยที่เริ่มมีการใช้กันเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็มีตั้งแต่คนที่อัปโหลดฐานข้อมูล medical record ของตัวเองเข้าไป แล้วก็ตอนนี้ ChatGPT เขาก็สร้าง เอ พี ไอ ด้วยนะครับที่จะไปเชื่อมต่อกับ medical record ของเราในจากโรงพยาบาลนะอันนี้เข้าใจว่ายังน่าจะเป็นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักอยู่ คราวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ บางคนก็ใช้ในการ track สุขภาพครับ เวลาไปหาหมอแต่ละครั้งนะครับ ก็อัปโหลดข้อมูลเหล่านี้เข้าไปนะก็จะได้เอามาเปรียบเทียบดู แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยครับช่วยให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน บางคนนี่เอาไปใช้ในเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลยก็คือเขาใช้ ChatGPT Health เนี่ยครับถ่ายรูปอาหารทุกมื้อเลยนะครับ แล้วเจ้า ChatGPT ก็จะไปทำการวิเคราะห์ว่าอาหารที่เราทานเนี่ยแคลอรี่เป็นยังไง คุณค่าทางอาหารเป็นยังไง ดังนั้นมันสอดคล้องอย่างไรกับสุขภาพของเราและเราควรจะปรับตัวเรื่องของการทานอาหารนั้นอย่างไรนะ อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะครับ แต่แน่นอนครับทุกอย่างมันยังเป็นเรื่องใหม่มากๆ ผมเชื่อว่าจะมี use case ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอีกมากมายหลังจากนี้ที่เราสามารถเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ ถ้าจะให้สรุปนะครับ ผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยเจ้า เอ ไอ เนี่ยครับก็จะเหมือนคล้ายๆ Encyclopedia แต่เป็น Encyclopedia ที่ไม่ใช่ว่าเราต้องไปค้นหาข้อมูลอ่านเองและวิเคราะห์เอง แต่มันช่วยประมวลผลและตอบให้เราได้เสร็จนะครับ เหมือนเป็นบรรณารักษ์ที่อ่าน Encyclopedia มาทุกเล่มนะครับ แล้วก็ช่วยตอบคำถามให้กับเรา ตอนนี้ครับ เอ ไอ เริ่มทำท่าจะใกล้เป็นแพทย์เข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าความแตกต่างก็คือ Encyclopedia นั้นไม่ได้สนใจว่าผู้อ่านคือใคร ตอบจากองค์ความรู้ที่มีอยู่ในโลกในเชิงทฤษฎี แต่แพทย์เนี่ยครับคือคนที่รู้ทั้งด้านภาคทฤษฎีด้วย และเข้าใจคนไข้ด้วยว่าคนไข้นั้นมีลักษณะเป็นยังไง แล้วสร้าง solution ขึ้นมาวันนี้ ChatGPT Health นี่ผมว่าเข้าใกล้มากแล้วครับ และด้วยพัฒนาการของ เอ ไอ อย่างที่เรารู้กันนะครับ เขาไปเร็วมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าไม่นานต่อจากนี้ครับ เขาจะเป็นผู้ช่วยด้านสุขภาพที่สำคัญของเรามาก ไหนๆคุยมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ท่านไหนที่ฟังรายการของผมอยู่นะครับ ลองคอมเมนต์นะครับ ลองให้ feedback ผมสักนิดนึงก็ได้นะครับ ว่าคุณเนี่ยครับเป็นคนที่สนใจสุขภาพไหม และคิดว่าจะใช้ ChatGPT Health หรือเปล่า แล้วถ้าใช้คิดว่าจะใช้ทำอะไรครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า Good Morning Strategy สวัสดีครับ